มาแล้วครับ บล็อกไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ เครื่องมือช่างสำหรับท่านมีไว้ที่บ้านเพื่อการทำงานที่บ้านด้วยตนเองใช้งานง่าย และราคาถูกมาก รุ่นใหม่ OSUKA บล็อกไฟฟ้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ รับประกัน หก เดือน รายละเอียดสินค้า ขนาดเศษ หนึ่งส่วนสอง นิ้ว หรือ สี่ หุน อัตรากระแทก ศูนย์ถึงสามสองศูนย์ศูนย์ บี พี เอ็ม ความเร็วรอบสูง ศูนย์ถึงสี่สี่ศูนย์ศูนย์ อาร์ พี เอ็ม แรงบิดรอบสูง สี่สองศูนย์ เอ็ม แบตเตอรี่ สี่ ศูนย์ นกำลังไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โวลต์ มีเลดในตัว พร้อมแท่นชาร์จแถมแบตเตอรี่ให้สองก้อน เราไปฟังเสียงของผู้ซื้อไปใช้แล้วเห็นผลเป็นที่น่าพอใจ เขาบอกว่า คุณภาพดีเสียงนิ่มรูปลักษณ์สวยงามดูดีมีชาติตระกูลลองกดดูแรงใช้ได้ คุณสมบัติครบถ้วนในการใช้งาน บรรจุมาในกล่องสองชั้น ภายนอกกระดาษอย่างแข็งสวยงาม อีกชั้นเป็นกล่องพลาสติกแข็งแรง ไม่บุบสลายทั้งภายนอกภายใน อุปกรณ์ครบทุกชิ้นลงทะเบียนประกันตามข้างกล่องง่ายๆเลย เยี่ยมครับยี่ห้อนี้ทั้งคุณภาพและบริการ ชัดเจนโปร่งใส แน่นอนครับ เหมาะมากกับการใช้งานของท่านครับ รีบตัดสินใจซื้อได้เลย